เคยได้ยินใช่ไหมว่าที่หนึ่งถ้าไปถึงเราจะมีทุกอย่าง ความสุขความฝันอะไรที่เฝ้ารอจะรอเราอยู่ที่ปลายทาง และต้องใช้เพียงตัวเดินทางแค่ใบเดียวแล้วมันก็ไปกับได้ตั้งหลายครั้ง แต่ไม่เคยจะมีผู้ใดที่เคยไปจะกลับมาเล่าอะไรฉันฟัง ก็เลยสงสัยว่าจริงหรือไม่จริง อยากไปเจอกับตัวสักครั้งหนึ่ง จะต้องเดินทางไกลด้วยเท้าฉันก็ยอมหากมันจะมีอะไรเมื่อไปถึง ต่อให้ตัวเดินทางจะแพงสักเท่าไรต้องจ่ายด้วยอะไรจะไปหามา และฉันจึงจ่ายหมดเท่าชีวิตที่ฉันมีเพื่อให้ใครบางคนก็ส่งคืนและบอกว่า ตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันตั้งแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่กับฉันจึงไม่มีสิทธิ์เดินทาง ตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันตั้งแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่กับฉัน จึงไม่มีสิทธิ์เดินทาง อย่างที่เคยบอกไปฉันทุ่มเทและออกเดินไปตามทางที่เขาไป จะเหนื่อยจะร้อนจะหนาวฉันไม่กลัวแต่ใจ
มาสายทำไงดี ทำเป็นยุ่งดิ
พี่เบื่อมากเลยเอ๋ฮะทำไม มีอะไร เฮ้ย
เฮ้ยมาสายนะไอ้
ไม่ วันนี้ ธุรกิจคุณพ่อเนี่ยกำลังตีตลาดแตกได้เลยเนี่ยฮะ ชื่อบริษัทอะไรนะอะไรนะจงหยวนไม่ได้กงซือฮะ ฮะเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวแป๊บฮัลโหลฮัลโหล
ตัวใบนี้ไม่ได้มีสำหรับฉัน แม้เขาจะขายให้ทุกคนได้เท่ากันตั้งแต่รถขบวนนี้ไม่มีที่กับฉัน จึงไม่มีสิทธิ์เดินทาง
เฮ้ยวันนี้เรียนเป็นไงยากบ้าง อ้าวอาจารย์สวัสดีครับ
เอาดีดี ไปไหนกันเนี่ย
อ๋อกำลังจะกลับบ้านนะครับอาจารย์
เออคุณนี่ก่อน ครับ พรุ่งนี้โปรเจกต์วันสุดท้ายนะครับ เหลือของคุณกับคุณเป็กอะฝากไปบอกเขาด้วยละกัน
อาจารย์ครับ
หืม
อาจารย์ชื่ออะไรนะครับ
ชิปู ฮะ ชิปู อะไรนะ ชื่อปู
ฮะ
ไม่เชื่อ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 หูตัวเองไม่จริงไม่จริงไม่จริงหน้าตาเราดีที่สุดไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อเมื่อกี้พูดเล่นใช่ไหมไม่จริงไม่จริงไม่จริงพูดอีกทีได้ไหม
นี่ก็เนียนเลยนะ
เฮ้ยหน้าจอคอมเป็นไรวะ
อ้าวคุณปุ๊
อาจารย์ครับส่งโปรเจกต์งานครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะไว้ตรวจทีหลังทีนะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
สวัสดีครับอาจารย์
คุณเป๊ก
ครับมาส่งงานครับ
คุณเป๊ก งานของคุณเหมือนคุณปุ๊เลยนะ
อาจารย์ขอบคุณครับ
ผ่านคืนวันที่เหมือนดังความฝันเพราะ
ทำไมทำแบบนี้วะ
ทำอะไรวะ
ก็งานที่แกไปส่งอ่ะขโมยมาจริงๆใช่ไหม พูดมาดิ พูดออกมาดิ
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับประสาอะไรกับหัวใจ เช่นเธอตอนนี้ที่เปลี่ยนจากฉันไป ฉันกำลัง
หลักฐาน หลักฐานอะไรครับ
ก็หลักฐานที่จะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนทำผิดไง ถ้าคุณไม่ได้ทำผิดคุณก็หาหลักฐานมาสิครับ
เฮ้ยเป็กเป็นไรปะวะ
ข้าไม่คิดเลยนะว่าไอ้ปูมันจะทำข้าได้ขนาดเนี้ย
ข้าพอช่วยเองได้นะเว้ย ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้เสมอ
แล้วเองจะช่วยข้ายังไงวะ
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามา
เฮ้ยเจอแล้ว
บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะว่ามันต่าง อยากจะแก้
ผมมีหลักฐานมาให้อาจารย์ดูแล้วนะครับ
คุณปูเข้ามาสารภาพความจริงกับผมแล้วล่ะ คุณรู้ไหมว่ามันผิด งั้นผมขอลงโทษคุณด้วยการให้คุณออกจากสถาบัน
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับอาจารย์ ยังไงเขาก็เป็นเพื่อนผม
อืม งั้นวิชานี้ผมให้คุณติด F ละกัน แล้วคุณรู้ปะที่คุณทำอ่ะ มันผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์มาตราที่ 5 มาตรา 5 ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ในช่วงเวลาที่ฉันนั้นล้มลง
คุณเป๊กเขาให้อภัยคุณแล้วอ่ะ
ที่ฉันนั้นล้มลง
แล้วคุณล่ะ
แต่จะอยู่ที่ตรงไหนก็ไม่เจอกับใคร ที่จะรู้ความจริงข้างใน และยังคงเฝ้ามองหาเวลารู้สึกอ้างว้างอยากจะรู้ บนเส้นทางที่ต่างมีใครสักคนไหมที่มองเห็นทุกอย่างเข้าใจที่ฉัน
งั้นวิชานี้ผมให้คุณติด F ละกัน
บอกใครลอง
ก็ลองพูดดูไงลืมเนี่ย
จะลองพูด
งั้นวิชานี้ผมให้ <laughs> ทำไม